วันนี้เรามาทำละครสั้นตามคำขอนะคะ ชื่อเรื่องว่าแฮกเกอร์ชั่วข้ามคืนค่ะ แนวสืบสวนนะคะ ละครเรื่องนี้มาจากน้ำหนึ่งนะคะ และก็มีอยู่คนนึงนะคะที่ขอว่าพระเอกชื่อจีโน่ นางเอกชื่อเค้กนะคะ งั้นเราไปดูคลิปกันเลย let's go วันนี้จะไปซื้อโรตีกินหน่อยดีกว่า หิวมากๆเลย โอ้ย แต่ก่อน diet ไม่ได้กินของหวาน ตอนนี้เลิก diet แล้วจ้า diet มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ วันนี้เราอยากกินอะไรกินไปเลย เฮ้ย ป้ายอะไรอ่ะ อ่านดูหน่อยดีกว่า หมาหายกันได้ซะงั้น ทำยังไงดีล่ะทีนี้ งั้นเรารีบไปเลย งั้นเรารีบไปสถานีตำรวจเลยละกัน เราต้องไปคุยกันก่อน ทำไมถึงหมาหายกันอะไรกันอย่างนี้เนี่ย แล้วทำไมไม่มาแจ้งกันนะ จีโน่ได้มาทำงานหรือยังเนี่ย
เออยังเลยจ้า
อ๋อ โทรไปก่อนละกัน
ฮัลโหลว่าไง
คุณรีบมาเลยนะ ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่จะมาคุยด้วย
อ๋อ ได้ได้ได้กำลังจะออกจากบ้านเลย
คุณคะ มีคนนะคะเลี้ยงหมาไว้แล้วเขาไปบ้านพักหัวใจ หมาของเขาหายค่ะ พวกเราอ่ะไปช่วยหากันไหม
เออ ก็ได้นะ
โอเคค่ะ งั้นรีบไปกันเถอะค่ะ ไปเถอะ คือคุณรู้จักด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ผมเคยไปแล้วด้วย
อ๋อ รีบไปเถอะค่ะ ฉันเป็นห่วงมาก
ห่วงผมเหรอ
ห่วงหมา
อ๋ออ๋อครับครับ เอาล่ะ ถึงแล้วบ้านพักหัวใจ
งั้นเรารีบไปหากันเถอะค่ะ
เออครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะน้องหมาจะอยู่ไหน งั้นเราลองหาอ้อมๆตรงบ่อน้ำกันก่อนเลยไหม
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ปลอกคอสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณไหวไหมถ้าเราขึ้นเขาไป
ไหวค่ะ
โอเค งั้นเราขึ้นกันเถอะ เผื่อน้องหมาจะอยู่บนเขาก็ได้
ได้เลยค่ะ
อ้อไม่เจอเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเขาอีกอันนึงแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย นั่นไง ปลอกคอสีฟ้าด้วย ฉันเจอแล้ว เค้ก ฉันเจอแล้ว
ตัวนี้แหละค่ะ ที่เขากำลังหาอยู่ งั้นฉันโทรไปหาเจ้าของเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสถานีตำรวจนะคะ ตอนนี้เราได้พบกับลูกหมาของคุณแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ คุณจะมาส่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บ้านของคุณอยู่ที่ไหนคะ
บ้านของฉันอยู่ซอยนี้ซอยนี้นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปส่งลูกหมาให้เลยนะคะ เอาละคุณรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยลูกหมาฉันจริงๆด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะ
คะไม่เป็นไรค่ะ พวกเรายินดีที่จะช่วยค่ะ วันหลังมีเรื่องอะไรให้มาแจ้งนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ อีกอย่างพวกผมขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าผมหาหมาของพวกคุณเจอ
ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหา
หนึ่ง สอง สาม
เอาล่ะ คุณจีโน่จะกินอะไรไหมฉันจะไปซื้อขนม
เออไม่กินอะไรหรอก ถ้าคุณซื้อมาผมจะกิน
ค่ะ งั้นฉันไปซื้อมาฝากนะ
จ้า
หนูเอา10 ชิ้นนะคะ อะปังอะปัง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  มีหูไหมเนี่ย มีหูหรือเปล่าเนี่ย อาบัง
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
ฉันจะเอาโรตีใส่กล้วย3 อัน แล้วก็จะเอาธรรมดา3เอาใส่ไข่4
อ๋อได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ180 บาทครับ
ซื้อมาแล้วกินให้หมดด้วยนะ
ครับ
คุณตำรวจคะช่วยหน่อยนะคะ ลูกตอนที่ลูกฉันไปโรงเรียนและลูกฉันกลับมา ลูกฉันไม่กลับมาเลยค่ะ หายตัวไปค่ะ ช่วยหาหน่อยได้ไหมคะ
คือลูกไม่กลับมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณคะ ตอนนี้ผู้ปกครองเด็กๆ ชอบมาฟ้องที่สน.เรานะคะ ว่าเด็กหายเด็กหาย เราต้องประชุมกันแล้วล่ะค่ะ
ใช่ฉันเห็นด้วยงั้นเรามาเรียกตัวประชุมกันเลยไหม
ดีค่ะ ประชุมเลย
เอาล่ะทุกคนวันนี้ฉันจะเรียกตัวทุกคนมาประชุมก็เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กๆมาฟ้องว่าเด็กหาย
ฉันว่านะคะ ถ้าเด็กหาแบบนี้มันผิดสังเกตมากๆ
ใช่ครับผิดสังเกต
ฉันก็ว่างั้นแหละค่ะ
แต่ฉันว่านะ มีช่างซ่อมรถอยู่อ่ะ เขาตัวเตี้ย เราว่าลองให้เขามาปลอมตัวเป็นเด็กดูไหม แล้วก็หาโจร
เฮ้ยความคิดดี
ใช่ ความคิดดีมากๆเลย งั้นเราไปกันไหม
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะไปเหอะ
เฮ้ยตำรวจมาทำไมกันครับเนี่ยผมกลัวแล้วนะคะผมทำอะไรผิดกฎหมาย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมมีเรื่องที่จะประชุมนิดหน่อยเอง
ครับครับเดี๋ยวหาที่นั่งให้ครับ พวกคุณมีอะไรกันเหรอครับถึงมาที่นี่
อ๋อ พอดีว่า ตอนนี้เด็กในหมู่บ้านของพวกเราหายค่ะ ก็เลยอยากจะใช้ตัวคุณนะคะไปช่วยหน่อย
อ๋องั้นเหรอครับได้ครับ
งั้นก็เริ่มหาตัวโจรในวันพรุ่งนี้เลยนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
เป็นไปตามแผนเลยคุณ ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าสวนสนุก เดี๋ยวรอดูว่าจะมีโจรมาจับเขาหรือเปล่า เฮ้ย นั่นไง แหม ไม่รู้ตัวละสินะ เอาล่ะคุณ ตอนนี้ฉันเจอแล้ว ตอนนี้ก็ลักพาตัวไปแล้วด้วย เรารีบไปกันเถอะค่ะ
ค่อยๆเดินนะคุณ นี่หยุดนะ เฮ้ย คุณตำรวจ เฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ จะไม่ทำได้ไง เฮ้ยอย่านะครับ ผมมีลูกเมียที่ต้อง ดูแล ผมสำนึกผิดไปแล้วครับ มาสำนึกผิดตอนเนี้ย มันสายไปแล้ว ไปโรงพักเถอะ เค้กล็อกมือ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ ละครเรื่องนี้ก็แบบเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย